หมดอะหนูอะ หนูได้หมดอะ
ทำงานไหมเรา บาย
เดี๋ยวดูก่อน
อันนี้ค่ะ โทรศัพท์ร้อนไหม
ไม่ มันมีแบตมั้งมันก็เลยไม่ร้อนเวลาไม่มีแบตมันร้อนมากขนาดเล่นปกติยังร้อนเลย สวัสดี สวัสดีเพื่อนมามาอร่อย เนื้อ ทำอะไร เป็นไร เป็นไร อืมเป็นไรสอนตอนเลยเมื่อกี้พอสอน อันนี้ไม่สอนด้วย
อืม
ปิดไฟหน่อยดีกว่า แดดมันจ้า แสบตา
ร้อนอีกแล้วมันก็เย็นเอง
อะไร เอาเลยแล้ว ร้อนอีกแล้วเพิ่งเย็นเอง ไม่เป็นไร
ลืมไว้โถปะ คิดว่าจะมาดี
ก็ต้องย้ายเราใหม่แม่มันเรียนสภา
ซักกางเกงยัง
อืม ของไหน ของเดิมเลย
ไม่
นั่งมอง
ไม่ใช่ของเดิม
คนใจดีสักคน
เออ
ก็ยังจองมันอยู่
แต่ไม่มีเลย
ใช่
บอกอะไรแล้วเหรอ
ซักแล้ว
ยังไม่บอกเนี่ยมันต้องย้ายเข้าวันที่สอง
อยู่ไหนก็ได้
เราเล่นรอจะเข้าวันที่สองแต่ว่าเราไม่ได้นะรอสัญญาสอง
ตอนนี้ น้อง
ต้องลองนะ
รอสัญญา
น้องเอาซิมมาให้ใส่
เดือน
น้องน้อง เอาซิมหนูไปใส่ที่โทรศัพท์น้อง เพราะว่าเน็ตน้องไม่ค่อยดี
เดือนห้า
มันก็เลยปล่อยไม่ได้ น้องบอกว่า พี่เอาซิมพี่มา
พอดีเลย
ให้น้องปล่อย ไวไฟให้
อยากได้
เอาซิมหนูใช้เครื่องน้องแล้วก็ปล่อย ไวไฟ ก็เลยได้เล่น
วันที่หนึ่งตอนที่สองเลย อืมที่สองเลย
เฟิร์นมีคนโทรมาว่ะ
เออเคอรี่ได้เลยว่ะ อ๋อไม่ใช่ ฮัลโหล คนบอกมึงเรียกเว้ย
มันก็ดับนะระวังมันดับนะ
เออไม่ได้ยินอ่ะ
เหรอพังมั้ง
อันนี้ไงเออ
แล้วว่าพี่โทรได้ยินไหม
ได้ยินไหม ได้ยินเดียว เอากูไม่ได้ยินมึงอ่ะ ไม่ โรงเรียน
สิวเป็นเหม็น
ไอ้ไรกูอยู่โรงเรียนไป แต่เบียร์ตักไปอ่ะมึง ไม่ไปช้อนกูเลี้ยงกูเลยอ่ะไม่ไปช้อน
ลิซ่าอีบี
ไม่ไปอะไรกูว่ากูอยู่โรงเรียนกูว่ากูไม่มีช้อนมันนี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะมึงออนมึงร้อนเหรอ
ทานข้าวเช้าแล้ว เหลือกลางวันกลางวันยังไม่กิน
กูเดินมาแล้วเนี่ย
กำลังจะนอน นอนเลย
ไม่
วันนี้เสื้อมันแน่นๆแน่นสุดแล้วตอนนี้
ไม่ส่งไปตักตี เออเดี๋ยวต้องไปหรอก เรียน
ผมมี
อะไร
เราเตอร์แบบใส่ซิมการ์ดอยู่อันหนึ่งคืออย่าง
ดีอะไร ดีอะไร ก็มัน เปิดใจที่ก็เลยขึ้น เล้งตีเดือปะวิจาใหม่เปิด
เราเตอร์คืออะไรอ่ะ
เรื่องใจไม่รู้
อืม
มันดีเรื่องใจมาก
ไม่เป็นไรค่ะ หนู ได้โทรศัพท์จากพี่ชาย
ในการศึกษางานช่องเลยงานบริษัท
เขา
ที่ที่ต้อง
มาให้วันนี้ ยืมมาก่อน
เคยไปชวนเรียน
พี่อยู่เขาอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆก็เลยได้
ไปงาน
มา ใช้ พี่ที่เป็นญาติกัน
เนี่ยพูดมันไม่โต ตอนนี้กูต้องนั่งทำงานด้วยก่อนไม่มีเดียว
ไม่ได้ง่วง แค่หาว เพราะอากาศดี ไม่ได้ง่วง
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะกลับเร็วไปทำห้อง ไปซักผ้าดับ กูบอกแล้ว เป็นเบอร์โทร
แค่ตกน้ำทำไมเป็นถึงไหนวะ
พี่ก็ไม่รู้ มันน้ำ
มึงอยากได้ตังค์
มันชามอ่ะเป็นชา
มึงขอตังค์มึงไง
เป็นถ้วยที่พี่จะเอาไว้ล้างอ่ะ มันจุ่ม พี่ก็เลย สวยมาก <laughs> ตัวใหญ่น่าจะ
โอ้ตัวพี่เบอร์โทรพี่เบอร์อะไร
หลายวัน ศูนย์แปดศูนย์
ฮัลโหล
เอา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 โทรศัพท์พี่โทรก็ได้ไอ้นั่นโทรอะเอาเบอร์พี่โทรก็ได้มันโทรฟรีสิบห้านาทีอยู่
แต่คนละเครือข่ายอ๋อไอ้นี่ถูกมุก
ได้นะน่าน่าจะได้เพราะว่ามันสิบห้านาทีมันจะตัดอะ ไม่ตัดหรอกมันจะกินตังค์ แน่แน่ <laughs> ลืม ลืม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 
อ้าวทำไมมันมันแมมเบอร์ชื่อ เหรอ เบอร์บีเบอร์บีเหรอ น่าจะอยู่ในเครื่องเหรอ อะไรวะงงวะ
น่าจะน่าจะพิมพ์เบอร์เครื่อง
เบอร์บีเหรอตัวทับกูตอนทุนต้นกูใช้ตัวทับบีเหรอกูตอนทุนต้นบีเหรอใช้ตัวทับกู ใช่ ใจจิ้มเดิมใจจิ้มเดิมเดี๋ยวไปเปลี่ยนรอบคนเดียว
แค่วันเดียวแค่ตอนเออ
แกวันเดียวแกตอนนี้พวกกูไม่มีเดทพวกกูเลยต้องทำมันดี
พี่เอาไปเรียนเอา
ดี อ่าไอ้เปรตก็มีเปรตเดียวมึงอย่าเว้น
โดนสวนละ
กูเลยก็เปลี่ยนแล้ว กูยังไม่ได้นี่กูยังไม่ได้ของกันเลย โน้ แกไม่กันเฉย
ไม่ได้เรียน
ๆฮะ เราไม่ใช่ก็ต้องเบอร์คนเรามันก็ต้องมีเรื่องเหลืองเลย
ไม่ได้ทำอะไรนั่งเฉยๆ ทำ
อืม เราได้ว่ากันขึ้นดูเหมือนกันมากครับ มากอะ เดี๋ยวน้ำมันโดนห้าสิบบาท ประมาณนั้นเลยเพื่อน มาได้แต่ว่าข้าวกินมัน มากินมากินข้าวนี่
หนูจะ พูดดีกว่า
แต่พูดดูพูดดูมีความสุขลาว เดี๋ยวบอก
มันจะเสีย กินไม่เคยหมด
ไม่ว่ากูแล้ว ไอเบียร์ก็ไก่เบียร์ด้วยเบียร์มันตู้มันจะสาว
ใจ อันนี้ค่ะ
มากูแล้วกูว่ากูแล้ว กูไป
หลายขวดเลยใช่ กินไม่หมดด้วยเดี๋ยวอย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้หน่อย อันนี้หน่อย คือต้องทิ้งแล้วคือมันเปิดหลายวันแล้ว มันน่าจะเสียแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย อันนี้น้ำไผ่ หนูซื้อซื้อมาขวดเดียวหนูได้กินหนูกินน้ำเนี่ย ไปกินน้ำไผ่ อ้าว แล้วขวดในของหนูอะ
ก็ตู้กูแล้วกูแล้ว
ไม่ต้องกินไปแล้ว สรุปน้ำประปา
ตัวแล้วกูไป
ไม่รู้ว่ากินไปแล้วทุกคนกินน้ำไม่ค่อยหมดขวด
บาย
ขวดนมหรือ จาก นมก็นม เอาไปทิ้ง มีอะไรขวดหนึ่ง ยังไม่ได้หมัก
อืม อ้าวทำไมเบอร์มียังมีครบหมดเลยอะ
เองนะเองน่าจะบันทึกไว้ที่เครื่องมากกว่า เพราะพี่ไม่รู้จักพวกเองนะ
เออ
ตกใจคิดว่ามีคนคุยที่แบบคนรู้จัก มึงบอกว่าทำไมพี่มีเบอร์นี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะ คิดว่ามีคนคุยเป็นคนรู้จักแต่พี่ไม่ค่อยเมมเบอร์ใครนะ ไม่รู้พี่ไม่ได้คุยกับใครรู้จักใคร แล้วมันไม่มีเฟซไม่มีอะไรหรือไง
ใช่
ไอ้นั่นนะ
เฮียมันบล็อกหนูหมดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เหมือนพี่ แต่เพื่อนพี่มันชอบพี่มันเป็นไม้กันหมาเวลามันทะเลาะผู้หญิงทีเอารูปกูตั้งแหละเอารูปกูลง story แหละ feel แบบว่ากูไม่ง้อมึงหรอกกูมีผู้หญิงคนใหม่ แต่กูเพื่อนมัน ใครอะ ใครอะ คนนั้นอะ คนที่พี่ขาว ใช่ มันจะได้ดูเป็นแบบเป็นผู้ชายที่แบบเลือกได้ เพื่อนหนูทำบ่อยแล้วและทุกครั้งที่เวลามาลง story ก็จะมีคนเพื่อนเก่าๆทักมา จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ หนูก็เลย cap ชัดไปปึ้ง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  อัน เกาจนแดง โรคผิวหนัง ฝนตกไหมเมื่อเช้า ที่นี่ฝนตกนะ หนูว่าถ้าคนเข้ามาเขาต้องเห็นนมหนูแน่เลยอะนี่ ถ้ามันชอบเปิดไปทางนู้นอะ หรอ อยู่กับคน สวย ใน ข้างข้างแหละ มันไม่สวย โอ้โหปัดโป๊ อ่านไปหมดแล้ว พิมพ์ไปเรื่อย แบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ น้องยี่
พี่น้ำหมดแล้วอะ
มันไม่มีตั้งนานแล้ว ปกติเฟิร์นต้องตื่นกี่โมงอะมาเนี่ย
วันไหนอะ
มาโรงเรียน
ปกติอะเราหกโมง
แต่เฟิร์นทำอะไรเร็วเนอะ พี่เป็นคนทำอะไรช้า
ถ้ามา ถ้ามา ถ้ามาเย็นเย็นอะ ก็ตื่นห้าโมงครึ่งตีห้าครึ่งไม่ใช่ ตี เออตีห้าครึ่ง ไม่ยี่สิบ
พี่เป็นคนตื่นแล้วไม่ลุกเลย
เออ
พี่ต้องนอนเล่นก่อน
ตื่น ตั้งนาฬิกาปลุกปลุกเสร็จแล้วก็ปิดนอนต่ออ่ะเกือบไปแล้วไม่ช้าเนี่ยถ้าไม่สะดุ้งตื่นเนี่ยโห
โอเคค่ะ
หน่วเก้าโมงเหมือนทุกวันเลย
วิ่งตามหนูเจอตามมาได้นะเนี่ย
ตอนแรกๆก็ตื่นเร็วนะพี่แต่หลังๆอะหกโมงหกโมงกว่าๆก็เลยชิลแล้วไง
พี่ไม่พี่ไม่อยากมาสายอะพี่ไม่อยากให้เขามองว่าแรกๆทำไว้ดีหลังๆเริ่มเฮี้ย
อืม
ไม่ได้เข้าเวรไม่ได้เข้าอ่านหนังสือเลย
หนูก็ไม่เลย
เนาะ
ไม่เลยเหมือนกันไม่เข้าเลยห้องอ่านหนังสือมาเร็วมาช้าก็ไม่เข้า บางทีมาเร็วนะแต่ว่าขึ้นอยู่ห้องไม่เข้า
อันนี้ค่ะพี่แบ๊ก ยังไม่ได้ทำแผน พรุ่งนี้ค่อยทำ สดใสอะไรจ้า <laughs> ตายแล้ว ก็สดใส อันนี้ค่ะพี่ตี มันเด่นอะ ไอ้ มันเด่นมากเลยอะ กบไม่อยู่ แค่อยากจะบอก ทำไมแก้มหน้า หน้าดึงวะแบบ อ้วนไง ทำให้มันผอมดีวะ พี เอส ไอ้หนุ่มหล่อ ไม่เจอกันตั้งนานนะ เห็นคนมองผมไหม อะไรแบบไม่ได้เข้าไปดูหนูไม่มีโทรศัพท์อ่ะ อย่าลืมสิ มันไม่ได้เหมือนเดิมนะ ปกติ ส่งมาหนูก็จะเห็นได้ใช่ไหมเพราะหนูแบบ น้องสวยน่ารักพูดน้อย เพราะว่าหนูพูดน้อยอ่ะตายละ
ทำไมคะคิดถึงเบอร์เหรอ คิดถึงเบอร์เหรอคะ สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ทำไมไม่นอนอ่ะ นะทำไมเนไม่นอนหลับ ทำไมเนไม่นอนคะ ไม่ง่วงเหรอ นะ
ก็แต่ถ้าเราตรงน้องผม
นี่ค่ะ
เอ้าใครไม่ใช่นะ นี่
ที่ตอบดมทำไมยายไม่บ่น ทำไมก็ดมเหมือนกันน่ะเออ
สวัสดีครับ
อืม
ขอบคุณนะคะพี่ประสิทธิ์ตอนนี้สวยไปหมดแต่สวยมากคือคน
ทำไมไม่นอน ทำไมไม่นอนครับ อืม เหรอ
ลงลงทุนทำมือทำมือ ทำมือทำอย่างเงี้ยผิดแล้วนะ
อ๋อ
รู้จักได้ไงวะ
เออเดี๋ยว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 
อะไรอะไร เธอไม่นอนอ่ะ นอนไหม
ยังดีดอยู่เลย บ๊ายบายค่ะยาย
สวัสดีค่ะ
แล้วเนี่ย
ข้าวเที่ยงยังคะ
มันก็พูดเลยว่าสายวิ่งนะ
ข้าวสวัสดีแล้ว
วันนี้อยู่กับแทนมันชอบแบบ ตัดเขาส่งไว้ถ้าตัดสาย
อีกแล้ว โดนเหมือนกันเลยนะอีกแล้วที่เขาบอกว่าเอาอ่ะเอาที่เธอไม่จะพูดอยู่เลย
อีกแล้วลงนะ หลงตัดบนรอบกระปุกนะไม่ได้
ทั้งสองคนเลยแหละ
พูดบางทียายก็ดมเหมือนกันเลย
เฮ้ย นี่นะนี่นะ ไม่ดี
ปิดไฟ
มันนี่เขาจะจบป่ะ
ปิดไฟ ก็รู้อยู่ว่าลงไหนลงเขาลงไปตั้งแต่คลิปก่อนคลิปที่แล้วอ่ะ บิดเขาทั้งนั้น
ทำไมต้องเขียน ทำไมมัน อ๋อ ต้องมัน แม่บอกว่าไงรู้ไหม พี่อุ้มบอกเขาว่าเนี่ยหัดทำตัวดัดจริตบ้างนะหัดพูดเพราะๆบ้างไม่ต้องเอาท่าแท้ออกมาเยอะเขาจะไม่ชอบมึงว่าเขาเมื่อกี้ แล้วแม่ก็บอกว่าเวลาเขาพูดดีอ่ะถ้าอยากให้คนอื่นพูดดีก็ต้องพูดดีกับคนอื่นไม่ใช่อยู่ดีพูดไม่ดีใส่ แล้วแม่บอกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกว่าถ้าเขารับได้เขาก็จะอยู่ถ้าเขารับไม่ได้เขาก็แบบว่าไม่อยากอยู่ไอ้เหี้ย